ไม่สามารถที่จะ ให้เร็วได้แล้ว เป็นวันที่ไม่น่าออกไปปั่นเลยนะครับ
โอเค สวัสดีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาใกล้จะ 7 โมงแล้ว คือผมตื่นสายนะ ก็เลยเริ่มปั่นตอนใกล้ๆกับ 7 โมง ที่จริงเนี่ยไอการตื่นก่อน 7 โมงนะสำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ถือว่าสายนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับนักปั่นอย่างเราๆเนี่ยก็ถือว่าสายแล้วแหละ แล้วก็แถวบ้านผมนะเส้นสุขุมวิทนะครับ ถ้าออกจากบ้านแบบเลย 6 โมงครึ่งไปแล้วเนี่ย มันก็จะ มีสภาพการจราจรที่มัน วุ่นวายแบบนี้แหละ ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับ ออกสายก็ต้องเจอแบบนี้ ออกไปก็จะ อาจจะเสี่ยงนิดนึง เพราะว่ารถมันเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ ท่ามกลาง สายตาที่อาจจะมองเราว่า เฮ้ย จักรยานมึงจะมาปั่นบนถนนทำไมวะ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวจะปั่นไปสกายเลนนะฮะ วันนี้จะไปซ้อมปั่น โซน 5 นะ โซน 5 ก็จะเป็นโซน VO2 max นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปตรงตอนเข้าที่สนามเลยแล้วกันนะ
พักไม่พอแต่ฝืน
ออกตัวไว้ก่อนเลย มีข้ออ้างไว้ก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าการซ้อมโซน 5 หรือว่า VO2 max เนี่ยมันใช้กำลังเยอะแล้วมันก็ทรมานมาก ผมก็เลยต้องมาออกตัวไว้ก่อนว่า สภาพร่างกายผมมันไม่ฟิตเต็มร้อยนะครับ สำหรับการซ้อมของผมวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการทำเซตโซน 5 5 นาทีนะครับ แล้วก็พัก 5 นาทีทำทั้งหมด 4 ครั้งนะ ซึ่งในโซนนี้เนี่ยถ้าเป็น heart rate ผมเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นไปอยู่แถวแถว180 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ power เนี่ยมันก็จะเป็น power ที่อยู่ในช่วง FTP ของผมนะ แต่ทีนี้คือ FTP ผมเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 264 นะครับ ซึ่งตอนที่ผม test แบบ 20 นาทีผมก็สามารถปั่นในช่วงแรกๆ ก็คือแบบประมาณสักเกือบ 5 นาทีแรกก็อยู่ที่ประมาณ 280 กว่าๆอะไรเงี้ยผมก็เลยตั้งเป้าว่าใน 5 นาทีที่ผมจะทำเซตเนี่ย ผมจะให้เฉลี่ย power ผมมันอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 280 และแน่นอนว่าถ้าได้ power อยู่ 280 heart rate ผมเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นไปถึงช่วงแบบ 180 อยู่แล้วนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับการ test FTP ประมาณนึงแหละในแบบ 20 นาทีนะ เพียงแต่อันเนี้ยเราจะ ทำ 5 นาทีแล้วก็พัก 5 นาทีเนาะแต่ว่าทำ 4 ครั้งอะถ้ามันมา รวมกันแบบ แถๆมันก็เหมือนเราทำ 20 นาทีแล้วแหละ แต่ว่าอันเนี้ยเราจะได้พักระหว่างนั้นนะครับดังนั้นผมมองว่าดัน power ให้มันขึ้นไปสูงเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปดูผลนะ ผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องVO2 max สักหน่อยนะครับ คร่าวๆนะ คือประโยชน์ของมันนะครับ มันก็จะช่วยพัฒนาจังหวะการเต้นของหัวใจนะทำให้สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงความสามารถในการใช้ออกซิเจนสูงสุดระหว่างการออกกำลังกาย ซึ่งไอ้ทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะไปช่วยให้ประสิทธิภาพในการกำจัดแลคเตตในร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้น เป็นไงดูมีความรู้ไหมก็นั่นแหละกูอ่านมาให้พวกมึงฟังนี่แหละ คือเอาแบบง่ายๆเลยนะ ถ้าอยาก up level ความแข็งแกร่งของตัวเองอ่ะการฝึกซ้อม VO2 max เนี่ยแหละมันช่วยได้ อย่างการฝึกซ้อมแบบช่วงโซน4 threshold อะไรเงี้ย ถ้าเราอยากคงทน threshold ให้ได้นานๆเนี่ยไอการมี VO2 max ที่สูงเนี่ยมันก็จะช่วยตรงนั้นได้เหมือนกัน คือในความเข้าใจผมนะ มันเหมือนกับการซ้อมวิชาความอดทนบนความอดทนอีกทีนึงอะเหมือนคุณมีคัมภีร์ฝึกซ้อมแบบขั้นสูงสุดเอาไว้แบบ up level ตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่มันเป็นวิธีที่ยากแล้วก็ทรมานร่างกายตัวเองเยอะ เพราะฉะนั้นเซตที่ซ้อมเนี่ยมันควรจะเริ่มตั้งแต่แบบ 3 นาทีไปจนถึงเต็มที่ผมว่าก็สัก 8 นาทีนะ แต่ถ้าเป็นระดับ elite ระดับโปรเนี่ยเขาอาจจะแบบยันไปได้ถึง 10 นาที อันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ แต่อย่างเราๆอ่ะถ้าเริ่มผมว่าเริ่มจาก 3 นาทีก่อนก็ได้ แล้วไม่ต้องกังวลว่าช่วงแรกๆอ่ะแบบโอ้ทำไมทำแล้วมันน้อยจังตัวเลข คือครั้งแรกๆอ่ะมันก็น้อยกันหมดแหละไอ้ห่า นอกเรื่องไปไกลนะฮะมาดูผมตอนซ้อมกันบ้าง ก็ช่วงนี้น่าจะใกล้ครบ 5 นาทีนะคิดว่า คือฝั่งนี้เนี่ยในวันนั้นนะครับทวนลมมากพอสมควร เพราะว่าเนี่ยพอดูออกแรง คือปั่นแบบเกือบเนี่ยมี300 วัตต์อะไรเงี้ยแต่ว่าความเร็วอยู่ประมาณ 39 นะฮะไม่ถึง 40 แล้วก็อันเนี้ยหัวใจ 182 ขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่โซน 5 ของผมแล้ว ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเป็นเซตแรกเองนะ แต่ผมแบบรู้ตัวเลยว่าร่างกายมัน ทรมานมากครับมันฟ้องมาตลอดเลยว่าแบบไม่ควรจะมาปั่นหนักในวันนี้อะไรเงี้ยครับ คือเมื่อคืนก่อนหน้าเนี่ยผมทำงานเลิกดึก แล้วก็ กว่าจะถึงบ้านเนี่ยก็4 ทุ่มกว่าแล้วทั้งที่ถ้าเวลานี้ปกติก็จะอยู่บนเตียงแล้วนะครับ ซึ่งโอเคว่าถ้าจะปั่นแค่ 5 นาทีแล้วจบไปเลยเนี่ยมันทำได้แหละ แต่ว่าถ้าจะเอาทั้งแบบอีก 3 ครั้งที่เหลือเนี่ยมันคือ ทำแบบขอไปทีแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าจะได้รู้ว่าถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยเรามาปั่นแล้วมันได้ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นบทเรียนว่าครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ควรที่จะมาซ้อมในสภาพร่างกายที่ มันเต็มร้อยกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมสรุปตัวเลขเลยแล้วกันนะว่าทั้ง 4 รอบเฉลี่ย power ออกมาเท่าไหร่บ้าง ครั้งแรก 283 ก็โอเคครับตามเป้า เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะ มันยังมีแรงไง รอบที่ 2 ตกลงมาที่ 258 ตกลงมาเยอะเลย รอบ 3 นี่ไปกันใหญ่ เหลือ 214 นะครับ พอเข้ารอบ 4 ก็ดีขึ้นมานิดนึง ขึ้นมา 258 สภาพก็เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
ไม่สามารถที่จะ คงเพส ให้เร็วได้แล้ว ปั่นเบาหมุนขา เบาๆอย่างเดียว
โอเคตัดมาตรงนี้ก็จะเป็นรอบที่4แล้วนะฮะก็น่าจะเป็นช่วงท้ายๆแล้ว ซึ่งปั่นตรงฝั่งนี้เนี่ยมันตามลมนะความเร็วก็เลยขึ้นมาแถวๆแบบ44 45ได้นะครับ แต่ว่าตอนฝั่งที่แล้วเนี่ยคือทวนลมมาตลอดทางนะฮะ ก็ช่วงท้ายด้วยความที่ว่ามันตามลมนะก็เลยพอที่จะมีแรงส่ง พยายามจะยกสปรินต์ ส่งท้ายสักหน่อยนึงดูซิว่าร่างกายจะไหวขนาดไหนนะครับ จังหวะนี้น่าจะกำลังจะพยายามยกสปรินต์ละ ยกยัง ยกเลยแล้วเฮ้ย ยกเมื่อไหร่วะเนี่ยตอนนี้พยายามยกขึ้นแล้วแหละก็ ความเร็วก็ไต่ขึ้นไป ประมาณหนึ่งนะครับ ใส่สุดชีวิตเท่าที่จะมีนะตอนนั้นก็ ไปได้แค่53นะครับ ถือว่าน่าอเนจอนาถมาก แต่ก็สมควรครับคือร่างกายมันก็ไม่ได้เต็มร้อยอะเอาจริงๆอะมันควรจะได้ตามเป้าคือถ้าตั้งไว้ว่าเฮ้ยอยากได้สัก280เฉลี่ยมันก็ควรที่จะทำได้ทั้ง4รอบนะครับ แต่ก็นั่นแหละ คือร่างกายมาไม่พร้อมแต่แรกมันไม่ล้มพับไปเป็นลมก็เป็นบุญแล้วล่ะครับโอเคเดี๋ยวไปพักกันก่อน
บอกโจกูจี้
เปาล้อเป็นไงมั่ง
ดีดิพี่โหใช้นี้ก็ต้องล้อดีอยู่แล้วครับ
เฮ้ยเอาจริงๆดิ
ดีพี่แข็งไม่แข็ง
แข่งนี่คือ
จะพูดคำหยาบได้เหรอ
เหี้ยไอ้หยาบได้หยาบได้
ดีล้อดีเนี่ยพี่ดูดิล้อ
อันนี้เพิ่งเปลี่ย
เพิ่งเปลี่ยนวันแรก
นมาเมื่อวานใช่ปะ
เมื่อวานครับวันนี้ขี่วันแรก
แล้วความรู้สึกเป็นไงมั่ง
ก็ขี่คิวเอาไม่อยู่อะวันเนี้ย
คือไม่ถึงคิวเอามึงไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่ตอน
เยส
ไม่เวลาเขานับคนเข้าเส้นชัยวันแรกวันนี้พี่
อ๋อ
คิวเข้าที่อะไรวันเนี้ย เออเห็นไหม มันอยู่
เขาวัดกับช่างเอ็มอยู่
อ๋ออันนั้นนั่นเรียกสปรินต์เหรอเสาเดียวเนี่ย
เสาเดียวก็นัดกันเสาไฟหนึ่งเสาไฟไง
ไม่ทันยืนก็ถึงแล้ว กูเห็นทำอะไรก็บอกหนึ่งเสาไฟ
อันนี้ซื้อเองป่ะหรือว่าไง
ซื้อเอง
ก่อน
อันนี้มี digital footprint นะครับคุณลงบันทึกกล้องไว้เนี่ย
ทำไมเปามันได้ซี่ทองวะ เออเดี๋ยวกลับด้วยครับ
โอเคก็ปั่นกลับนะฮะขากลับก็มีน้องต้องกับน้องเฟิร์นปั่นกลับด้วยกันนะ สำหรับการซ้อมของผมวันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่เราไปซ้อมโซนสูงๆโดยที่ สภาพร่างกายมันไม่ค่อยพร้อมเนี่ยมันก็จะได้ค่าตัวเลขที่มันแบบ ไม่ค่อยจะตรงนะคือลองนึกดูว่าถ้าเรามีร่างกายที่สมบูรณ์ใช่ไหมครับเราก็ออกแรงได้เต็มที่ไอ้พวก ค่าตัวเลขอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น power หรือว่าหัวใจเนี่ยมันก็จะให้เห็นเลยว่าอ๋อโอเคฉันตอนที่ฟิตเนี่ย มันจะได้ค่าตัวเลขเท่านี้นะแต่ว่าพอมันไปด้วยร่างกายที่มันแบบ อ่อนเพลียอะไรเงี้ยมันก็จะแบบฝืนๆน่ะก็จะสงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วฉันทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับจริงๆมันก็พลาดไปตั้งแต่ที่แบบฝืนออกไปทั้งที่เพลียแล้วแหละ นี่เพิ่งจะดูคลิปจากช่อง The Nap Rider เองนะครับเกี่ยวกับว่าคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ออกไปปั่นนะแนะนำเลยควรไปดูนะครับคลิปนี้เป็นเครื่องเตือนสติได้ดี นะแล้วก็โค้ชน้องบาสก็เคย พูดไว้ว่า ซ้อมไม่ถึงเนี่ยยังดีกว่าพักไม่พอนะครับ โอเคมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับใครที่ได้ดูแล้วชอบก็กดไลค์หรือช่วยแชร์ไปก็จะดีมากนะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกันไว้นะฮะจะไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับจักรยานจากผม Zummy the Cyclist นะครับ
วันนี้ต้องถือว่า เป็นวันที่ไม่น่าออกไปปั่นเลยนะครับ รู้สึก พักผ่อนน้อย เป็นการตัดสินใจพลาดจริงๆเหนื่อยมาก แรงขา หายหมดเหนื่อยเร็ว ปั่น power สูงๆแล้วแบบอยู่ได้ แป๊บเดียว ไว้เป็นบทเรียนนะครับ ถ้าพักผ่อนน้อย ไม่ต้องปั่นดีกว่า พักเถอะ เนี่ยแต่ผมก็อย่างนี้แหละแล้วเดี๋ยวพอเจอแบบนี้อีกนะก็ออกไปปั่นอยู่ดีอะ แย่แย่โอเคครับไว้ว่ากัน